ครับสวัสดีฮะก็วันนี้มาลงเบ็ดกันเหมือนเดิมฮะเปิดหมายกลางทุ่งอันนี้เราเห็นปลาช่อนขึ้นก็ตัวนึงฮะ ตรงนั้นนะตรงกลางจอพอดีฮะ ก็ มาลองเปิดหมายนี้ดูฮะก็อาจจะมีคนลงบ้างแล้วฮะ ก็ หมายก็เป็นแบบนี้ฮะเนี่ย จะมี ล็อกนี่วันนั้นผมพายเข้ามาดูแล้วฮะมันมีปลาฮุบเป็นลืมเลยฮะตอนกลางคืนฮะ ก็หมายก็นี่ฮะ นั้นเตียนเราก็จะลงผ่าไปนู่นออกทิวไม้นู่นไปหารถนะฮะ ก็มาลุ้นกันฮะว่าหมายนี้เราจะหมาหรือเปล่ามีตัวยิ่งใหญ่ไซส์โลเยอะหรือเปล่าฮะ ก็ คอยติดตามชมกันฮะว่าเราจะหมานเหมือนเดิมหรือเปล่าฮะ จะได้เรื่องหรือเปล่าฮะไปลุ้นกันเลยฮะ เดี๋ยวผมก็จะเกี่ยวเหยื่อแล้วฮะนั่นหูเห็นไหมฮะนะฮะ ใหญ่เลยฮะปลาอะไรไม่รู้ปลากายหรือเปล่า ใหญ่เลยฮะ ก็คอยติดตามกันนะฮะ ปลาก็พอมีตัวขึ้นฮะรอ เดี๋ยวเราจะเกี่ยวเหยื่อสักพักนะแล้วก็เกี่ยวเหยื่อแล้วฮะ ฝนก็ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะฮะ ก็ลุ้นกันฮะตกให้ตกฮะ วันนี้ต้องลงให้ได้ฮะต้องเอาหมันๆตัวใหญ่ๆให้ได้ฮะวันนี้ฮะ ขอติดตามกันนะฮะว่าเราจะมีไซโลหรือเปล่าวันนี้ ไปชมกันฮะ ก็ได้เวลาไปเก็บเบ็ดฮะ ตอนที่เราเกี่ยวฮะเราวนมาตรงหัวที่เราเกี่ยวตัวแรกฮะเราได้มาตัวหนึ่งฮะนี่ฮะ ประมาณ 7-8 ขีดฮะ นะฮะ ได้มาตัวนึงฮะเราพายผ่านตรงหัวเบ็ดที่เราเกี่ยวทีแรกฮะ ก็เลยแกะมานะตัวใหญ่เลยฮะ 7-8 ขีดได้ฮะ ก็เดี๋ยวจะพายไปตรงหัวเบ็ดนะฮะก็พอดีฮะ 3 ทุ่มพอดีฮะ ก็คอยชมผลงานนะว่าจะมาหรือเปล่าฮะ ก็ตัวนี้ก็ตัวสวยฮะ นี่ฮะ โอ้โหเหนียวฮะ นี่ฮะ เห็นเลย นะ นี่ฮะ ตัวงามอยู่ฮะ ตัวสวยๆฮะก็กินห่างๆฮะเพิ่งได้มา 2-3 ตัวฮะ ก็ ยังมานะ ไปกันต่อ ฝนก็จะตกอีกแล้วฮะ โอ้โหฮะ ถ้าถ่ายได้ไม่มากก็ขออภัยด้วยฮะ ไปกันต่อฮะ ก็มาดูกันต่อฮะนี่ฮะดึงป่าบัวยุบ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 เนี่ย ก็ตัวโตนะพอได้ฮะ เห็นไหมนอ เห็นไหมนอ อึบ ดึงกระชากมา ตรงนี้เลย นี่ฮะ ตัวที่สวยฮะ เมื่อกี้ยกหลุดไปตัวฮะขนาดนี้นะฮะ ก็ บางๆห่างๆฮะปลาฮะ ไม่หนาตัวฮะวันนี้แต่ก็ยังพอมีผลงานฮะ ก็ได้มาประมาณ3 โล 3-4 โลแล้วฮะในกระมังฮะ ก็ตัวนี้ก็งามๆฮะ ก็ลุ้นกันไปยาวๆฮะเบ็ดแล้วอยู่อีกเยอะฮะอาจจะถ่ายได้ไม่หมดฮะฝนตกนี่ฮะโอ้โหฮะ ก็ขออภัยด้วยฮะถ้าถ่ายไม่ได้นะฮะ ก็ไปทุ่มตัวอื่นต่อฮะ ก็ตัวนี้ก็ตัวสวยฮะ นี่ฮะ โอ้โหเหนียวฮะ นี่ฮะ เห็นเลย นะ นี่ฮะ ตัวงามอยู่ฮะ ตัวสวยๆฮะก็กินห่างๆฮะเพิ่งได้มา 2-3 ตัวฮะ ก็ ยังมานะ ไปกันต่อ ฝนก็จะตกอีกแล้วฮะ โอ้โหฮะ ถ้าถ่ายได้ไม่มากก็ขออภัยด้วยฮะ ไปกันต่อฮะ โอ้โหฮะ ไม่เอาเลยครับปลาฮะวันนี้บางๆเลยฮะ โอ้โหนานๆเจอฮะส่วนมากก็จะเข้าเฝ้าตัวที่สวยไม่ค่อยเจอนี่ฮะ ก็นานๆตัวฮะ ตัวสวยๆฮะ ได้ปลาไม่พอ5 โลเลยครับเบ็ดเก็บมา400แล้วฮะ เหลืออีก200ฮะจะ work ไหมฮะวันนี้ work ไม่ work ก็พอมีผลงานให้ชมฮะอันนี้ฮะ ตัวสวยๆฮะ เลาะกันไปเรื่อยๆฮะอยู่ประมาณ200กว่าฮะเบ็ดฮะ ไปกันต่อฮะ เอาก็มาดูกันตอนเช้าเลยนะ เมื่อคืนฝนตกถล่มทลายฮะควายตายฮะอุ้ย นี่ฮะ ปลาของเราเมื่อคืนนี้นะ ปลาเข้าเยอะมาก นี่ก็ปลาเป็นสวยๆฮะนี่ งามๆฮะ ปลาเข้าเฝ้าเยอะฮะ อะไรก็กินนะ เนี่ย ปลาเข้าเฝ้าเยอะกว่าปลาเป็นนะ ตัวงามๆนี่ เดี๋ยวเราชั่งให้ดูนะว่าวันนี้ผลงานเราจะได้กี่โลนะ
เอา
เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะว่าวันนี้จะมา กี่โลฮะ ไป แทมแทมแทม
โอ้
17 โล
ลบ2 โลครึ่ง
เหลือ14 โลครึ่งฮะ
14 โลครึ่ง โอ้
หมาฮะหมาก็วันนั้นโลนึงฮะ
เอา
ว้าว ตัวงามๆฮะ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมนะสำหรับการลงเบ็ดปลาช่อนของเรานะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะ สำหรับคลิปนี้ลากันด้วยปลาช่อนสวยๆ จุ๊บจุ๊บ